ค่ะฮัลโหลคุณพิมพ์ค่ะ
ค่ะพิมพ์นะคะ
คุณ
พิมพ์อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้พิมพ์ยี่สิบต้นๆค่ะ
ยี่สิบต้นต้นๆยังเรียนอยู่เนาะ
ใช่ อ๋อเรียนจบแล้วค่ะทำงานแล้วค่ะ
เออ
เอาเป็นว่าพิมพ์จบแล้วแล้วก็ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะวันนี้พิมพ์อยากคุยเรื่องอะไร
คือหลักๆที่จะโทรมาปรึกษาพวกพี่เนี่ยหนูอยากจะรู้ว่าสิ่งที่หนูคิดอะในมุมของผู้ใหญ่เขามองยังไงแล้วมีวิธีแนะนำอะไรหนูไหมถ้าหนูเล่าอะไรที่มันแบบงงๆพี่ถามหนูซ้ำๆนะเพราะว่าหนูกลัวหนูเล่าผิด
อืม
อืม
ได้อยากได้มุมมองใหม่ว่างั้นถูกไหมอยากได้มุมมองจากพวกเราสามคนซึ่งอายุเยอะกว่าพิมพ์โอเคจบอ่ะมา
ผลประกอบอะไร ใช่ใช่ ใช่ใช่คือหนูอะคบกับผู้ชายคนนึงค่ะซึ่งผู้ชายคนเนี้ยเขามีครอบครัวแล้ว
เขาอายุเท่าไหร่คะ
มีลูกแล้วสามสิบกว่าค่ะ
สามสิบกว่าอ่ะโอเค
หนูอะเคยมีแฟนมาแค่สองคน คนแรกเป็นผู้หญิง แล้วก็คนที่สองก็คือเขา แต่หนูไม่รู้ว่าเรียกแฟนได้หรือเปล่า เป็นผู้ชาย คือหนูรู้สึกว่าเวลาที่หนูจะรักใครเนี่ย หนูจะรักด้วยความรู้สึกจริงๆ โดยที่แบบหนูไม่ได้มองว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรเงี้ย แต่หลักๆคือรักผู้หญิงนะคะ แต่ก่อน
โอเค
อืมอืม
แต่แต่พี่ว่าหลักๆตอนเนี้ยมันอยู่ที่ว่าหนูไปคบคนคนหนึ่งที่มีครอบครัวแล้วแล้วมีลูกแล้วแป๊บหนึ่งนะครับพิมพ์คบมานานแค่ไหนแล้ว
ใช่ คือ ตอนนี้จะครบปีแล้วค่ะ
แล้วตอนที่รู้จักกับเขารู้หรือไม่ว่าเขามีเงื่อนไขนี้เข้ามาในชีวิต
รู้ค่ะ แต่ว่าตอนแรกคิดว่าจะไม่จริงจังแล้วจะไม่รู้สึกอะไร หนูบอกตรงๆว่าหนูรักสนุกจริงๆ คือไม่ได้มองถึงเรื่องศีลธรรมเลยว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วคบมาจะปีหนึ่งแล้วมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นคะ
ปัญหาหนูก็คือถ้าปกติเนี่ยเวลาที่เรามีแฟนเนาะเราจะมีความรู้สึกหวง แต่พอหนูคบคนนี้หนูรู้สึกว่าหนูไม่มีความรู้สึกที่หนูอยากจะได้เขามา หนูมีความรู้สึก happy แล้วหนูก็หวังดีกับครอบครัวเขากับภรรยาเขากับลูกเขาหนูไม่รู้ว่าโดยส่วนตัวหนูเป็นคนที่จะชอบอยู่คนเดียวหรือเปล่า
อืม อืม
คือหนูไม่ต้องการให้ผู้ชายหรือแฟนอะไรเนี่ยมายุ่งกับชีวิตหนูมาก มาโทรคุยกันทุกวันเนี้ยหนูไม่โอเค หนูรู้สึกว่าชีวิตหนูมีอย่างอื่นต้องโฟกัสมากกว่า คือแค่เขามาเป็นส่วนหนึ่งในกำลังใจของหนูในการทำงานหรือทำอะไรเงี้ยหนูโอเคแล้วอะค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ ใช่ แต่หลักๆก็คือถ้าหนูมีกำลังมากพอหนูหนูรู้สึกว่าหนูรักผู้ชายคนนี้ แล้วหนูอ่ะอยากจะมีลูกกับเขา แต่หนูไม่ได้อยากให้เขามายุ่งกับลูกของหนูนะคะ
อืม
คือหนูอ่ะอยากเอาความรักของหนูอ่ะไปใส่ที่ลูกของหนูแทน หนูรู้สึกว่าหนูคบกับผู้ชายคนเนี้ย หนูรู้สึกว่าหนูไม่ต้องกลัวผิดหวัง ว่าวันหนึ่งจะไม่มีเขา เพราะหนูรู้แน่ๆว่าหนูจะไม่มีเขาในอนาคตแน่นอน เพราะเขาไม่ใช่ของของหนู แล้วแฟกต์อีกอย่างหนึ่งที่มันประกอบการตัดสินใจให้หนูมีความรู้สึกอย่างนี้ก็คือ คนรอบตัวหนูเนี่ยเพื่อนสนิทหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวเนี่ยก็มักจะมีบ้านเล็กบ้านน้อย หนูรู้สึกว่าถ้าหนูอยู่ใน status ที่หนูเป็นภรรยาหลวง หนูไม่โอเคมาก ถ้าคนที่หนูรักไป treat กับอีกคนนึงเหมือนที่เขา treat กับหนู
อืม
ใช่
อืม
ใช่ ซึ่งหนูรู้สึกว่าถ้าหนูอยู่ในสถานะเมียหลวงเนี่ยภรรยาหลวงเนี่ยหนูคงจะทำใจไม่ได้
อืม
อืมฮึ
แต่ถ้าหนูอยู่ในสถานะเนี่ยหนูรู้สึกว่าถ้าไปเมื่อไหร่หนูทำใจมาตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจจะคบแล้วหนูจะไม่เสียใจ แม้กระทั่งหนูบอกกับเขาตลอดว่าหนูหนูหนูออกมาเองได้คือถ้าถ้าวันหนึ่งรู้สึกไม่ได้เหมือนเดิมแล้วรู้สึกเบื่อหนูเนี่ยก็ไปได้เลยเออหนูหนูรู้สึกว่าเป็นเพราะหนูกลัวความหวังหรือกลัวความรักหรือหนูกลัวอะไรอยู่หนูหรือตัวเป็นเพราะตัวหนูเองที่ชอบที่จะอยู่แบบนี้
อืม
อย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแล้วแต่ว่าตอนนี้สถานะที่หนูเป็นกับเขาก็คือหนูก็คือเมียน้อยสิคะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะหนูก็คือเป็นเป็นแบบว่าเมียน้อยอย่างเป็นทางการสิอย่างเงี้ย
ภรรยาเขารู้ไหม
ภรรยาเขาไม่ทราบค่ะ
แล้วแล้วยังไงต่อ
หนูไม่รู้ว่า ทุกวันเนี่ย โลกมันเปลี่ยนไปแบบนี้แล้วแม้กระทั่งเอ่อหลายๆอย่างที่บางคนก็ไม่ได้มีแค่ภรรยาเดียวหนูผิดไหมที่หนูมีความสุขที่จะอยู่ในจุดนี้ถ้าวันหนึ่งหนูหนูมีลูกกับเขาอะนะคะในวันที่หนูพร้อมเนี่ยหนูคิดผิดไหมหรือหนูเลือกทางทางถูกไหมที่หนูจะเอาความรักของหนูเนี่ยไปใส่กับลูกหนูคนนี้ที่มีกับเขาเพราะว่าหนูรักเขาค่ะแต่ว่าไม่ต้องการให้เขามายุ่งหลังจากเนี้ยค่ะถ้าสมมติว่าในอนาคตเรามีลูกด้วยกันนะคะ
อืม พิมพ์จ๋าพี่เจมส์ถามนิดนึงสิเมื่อกี้พิมพ์บอกว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วหนูเห็นใครๆก็มีแต่บ้านเล็กบ้านน้อยหนูใช้ความรู้สึกของหนูส่วนไหนมาวัดครับว่าส่วนใหญ่โลกมันเป็นแบบนี้
หนูอาจจะใช้คำพูดผิดค่ะที่บอกว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วแบบมีบ้านเล็กบ้านน้อยหมายความว่าเรามองจากคนรอบตัวคือคือเรามองเขาเออเข้าใจว่ามันผิดอันนี้คือสิ่งที่หนูหนูมองหนูมองแบบว่าถ้าหนูอยู่ใน
อืม
status ของภรรยาหลวงนะคะ
อืม
หนูคงจะเสียใจ
อืม
แต่ตอนนี้หนูอยู่ใน status เนี่ย หนูไม่เสียใจหนูพร้อมไป แล้วที่ในความหมายของในโลกคือหมายความว่ามันพูดไม่ได้อะค่ะว่าแม้กระทั่งคน
สังคมมันเปลี่ยนอะเนาะ
ใช่ใช่คือเขายังบางคนเขายังยอมรับได้เออ
อืม
แต่มันมันพูดยากค่ะว่าว่ามันในมุมหนูก็เลยมาถามมุมมองค่ะเพราะว่าตอนนี้หนูหาคำตอบที่ถูกต้องหรือผิดแบบมันไม่ได้เลยเพราะว่า มันไม่รู้จะอ้างอิงจากอะไรเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไป
เพราะว่าโลก
อืม
คำถาม
แล้วก็โลกของพิมพ์ที่อยู่มันก็ดันเป็นโลกแบบนี้ด้วย
ใช่อยู่จนเคยชินเห็นมันเป็นเรื่องปกติ
ถูกต้องถูกไหมที่พิมพ์บอกเอ่อ
อืม
ใช่
พิมพ์บอกพี่ว่าที่บ้านของพิมพ์เพื่อนของพิมพ์อะไรใดๆก็ดูชินกับเรื่องพวกนี้อ่ะไม่เป็นไร
อืม
อืม
อ่ะแล้วคำถามที่ที่จะถามพวกพี่คืออะไรคะ
คือหนูจะถามว่าพี่ช่วยให้ข้อแนะนำหนูว่า ถ้าวันหนึ่งหนูเลือกทางเดินแบบนี้ก็คือคบกับเขาไปต่อเรื่อยๆโดยที่อ่าวันหนึ่งถ้าหนูหนูอาจจะมีลูกกับเขาโดยที่ถ้าสมมติวันหนึ่งเขาไปเนี่ยหนูหนูคิดว่าหนูสามารถดูแลลูกด้วยตัวของหนูเองได้แล้วก็ดูแลความรู้สึกของหนูเองได้เพราะว่าหนูจะเอาความรู้สึกตรงเนี้ย ไปทิ้งไว้ที่ลูกเอาไว้กับลูก
อืม
อย่างเงี้ยพี่พี่มองว่ามันตลกไหมหรือว่า
อืมอืมครับ
มันแปลกไหมสำหรับคนที่เลือกทางเดินแบบนี้ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเราเราเปิดโอกาสให้ทุกอย่าง
ครับ อืมอืม ใช่
อืมก็คือเป็นที่ปรึกษา
ที่โทรเข้ามา
ทุกคนมีสิทธิ์คิดในในมุม
ได้
เออ
ได้อ่ะโอเคอยาก
ของตัวเองได้ครับ
ถามใคร
ถามใครก่อนมีสามคนวันนี้มีพี่เจมส์มีพี่ลูกกอล์ฟพี่หอมครับ
เอาพี่ลูกกอล์ฟก่อนค่ะ
ขอถามคำถามหนึ่งสิพิมพ์ในวัยยี่สิบเองเนาะทำไมไม่อยากไปมีลูกกับคนอื่นในฐานะเมียหลวงฮะ
ก็อย่างที่หนูเคยเล่าไปว่าหนูไม่โอเคมากหนูกลัวว่าหนูจะเจอคนที่เขาไม่ได้รักแค่หนูคนเดียวคือถ้ามันอยู่ในสถานะเมียหลวงอะค่ะมันเหมือนทุกอย่างมันถูกเขาเรียกว่าอะไรอะ
เดี๋ยวนะ
คนมันรู้ไปหมดแล้ว
คือหมายความว่าตอนนี้คือหนูกำลังที่จะอยากไปมีเมียน้อยไปเรื่อยๆหรอคือหนูไม่เปิดโอกาสไม่เผื่อใจให้ตัวเองได้เป็นที่หนึ่งแล้วก็เป็นเมียหลวง แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องไปสร้างแบบสร้างปมสร้างอะไรไปผูกให้ลูกอีกอ่ะพิมพ์เข้าใจไหมลูกที่กำลังจะเกิดมาจากเงื่อนไขของพิมพ์ที่กำลังตั้งตัวจะเป็นแม่แล้วบอกว่าพร้อมแค่ไหนก็ตามสิ่งหนึ่งที่พิมพ์ไม่พร้อมคือตรรกะพิมพ์ป่วยพิมพ์พิมพ์ต้องเริ่มอย่างนี้ก่อน
อืม อืม
คือถือว่าพี่เป็นพี่หนึ่งคนแล้วกันนะถ้าวันนี้พิมพ์เป็นน้องสาวพี่หรือเป็นญาติแล้วมาปรึกษาแบบนี้พี่รู้สึกว่าพิมพ์กำลังหลอกตัวเองมันเหมือนวันนี้พิมพ์แบบอยากเป็นเมียน้อยอยากอยู่อย่างนี้แล้วก็เหมือนสร้างทุกอย่างที่เป็นตรรกะทุกอย่างมาหมุนรอบตัวพิมพ์เพื่อทำการบอกพวกพี่ว่าที่พิมพ์ทำอยู่มันไม่ผิด
อืม
เอางี้พิมพ์ทีละอย่างสิ่งที่พิมพ์ทำอยู่ผิดไหมคะ
ผิดค่ะ
โอเค
อืม
แค่นี้นะคะ อยากทำถูกไหมคะ
อยากค่ะ
ต้องทำยังไงคะสอนพี่หน่อยถ้าอยากเป็นแม่คนแล้วอยากเป็นแบบสมมติอยากเดินทางถูกด้วย
ก็ต้องเป็นภรรยาหลวงอะค่ะ
หรือไม่ถูกไหมฮะก็ต้องเลิกกับคนนี้แล้วก็ไปเป็นภรรยาหลวงแล้วที่สำคัญก็คือถ้าเดินทางนี้ต่อไปอะค่ะพี่ว่ายากเพราะว่าวันนี้พิมพ์ปักหมุดแล้วเลยว่าถ้าเป็นหลวงเดี๋ยวฉันต้องมีกรรมมามีคนมานอกใจสามีฉันฉันต้องไปต่อสู้กับเมียน้อยฉันจึงปักหมุดเป็นเมียน้อยเลยแล้วก็มายืนหยัดเป็นเมียน้อยโดยที่ไม่ได้แคร์ถึงบ้านหลวงด้วยว่าฉันจะไปสร้างปัญหาให้กับบ้านหลวงแค่ไหนฉันจะไปสร้างปัญหาให้กับลูกของบ้านหลวงแค่ไหนแล้วฉันก็มองแค่ว่าก็ฉันก็อยากมีลูกกับเขาพิมพ์
ครับ
เอาตรรกะประหลาดประหลาดเหล่านี้บิดเบี้ยวไปหมดมาหมุนรอบตัวเองแบบนี้พี่ว่าไม่ได้นะคะเงื่อนไขอันเนี้ยมันจะโอเคก็ต่อเมื่อผู้ชายคนนี้เคลียร์กับเมียตัวเองเลยว่าเธอฉันมีบ้านน้อยบ้านน้อยชื่อพิมพ์เข้าใจคำนี้ไหม
อ่า
ไอ้ที่พิมพ์บอกว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วมันเป็นเคสเหล่านั้นน่ะอันเนี้ยมันก็แล้วแต่บ้านไปเลยมันก็มีเยอะตัวอย่างให้เห็นเต็มไปหมดซึ่งบางทีแบบพี่ก็ไม่รู้สักพี่ก็ไม่สามารถที่จะไปบอกได้อะเข้าใจอารมณ์ไหมว่ามันแบบเงื่อนไขมันต้องไปคุยกันยังไงแต่ส่วนใหญ่เท่าที่พี่รู้จักอะค่ะก็คือเมียหลวงรับรู้นึกออกไหม
อืม
อืม
ครับ
ดังนั้นเคสที่พิมพ์บอกว่าอ่ะมันเป็นปกติก็เพราะว่าเขาอาจจะมีเงื่อนไขมีข้อตกลงกันว่าอ่ะฉันมีสามสี่ห้าบ้านนะ อะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่คำถามคือพิมพ์อยากอยู่ในนี้เหรอคะในวงโคจรเหล่านี้เหรอคะในเมื่อวันนี้พิมพ์อายุยี่สิบพิมพ์ไม่คิดว่ามันมีอะไรที่ดีสำหรับพิมพ์แล้วเหรอคะ
ค่ะ
คือคือมันมันคืออันนี้พี่ไม่ได้โทษพิมพ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็ไม่รู้จะไปโทษใครเพราะว่าพิมพ์ควรต้องมีที่บ้านที่เป็นพ่อแม่หรือป้าหรือญาติหรือใครก็ตามเขย่าพิมพ์ว่าพิมพ์หยุดในวัยนี้หยุดเดี๋ยวนี้เออดังนั้นคือข้อแรกถามว่าผิดไหมที่จะเป็นเมียน้อยแบบนี้ก็เมื่อกี้พิมพ์ก็ได้ตอบไปแล้วแล้วก็อีกอันนึงที่พี่ฝากไว้ให้คิดนิดนึงแล้วกันก่อนส่งต่อก็คือคำว่าครอบครัว มัน เอ่อถ้าเป็นการนิยามแบบทั่วไปก็ถูกคือมีพ่อแม่ลูกนู่นนี่แต่เราทำพุทธพุทโธมาเนี่ยเราบอกเลยว่าเราเห็น คำนิยามของครอบครัวที่แตกต่างไปดีกว่าสำหรับพี่วันนี้นะพิมพ์พี่ว่าครอบครัวไม่จำเป็นต้องพ่อแม่ลูกละ อาจจะพ่อหนึ่งกับลูกแม่หนึ่งคนกับลูกหรือแม้กระทั่งยายกับลูกพี่ว่ามันก็เป็นครอบครัวแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ว่าสมาชิกครอบครัวมันจะมีกี่คนน่ะ
อืม
ครอบครัวที่ดีอ่ะมันควรเป็นครอบครัวที่ support เลี้ยงดูคนคนหนึ่งมาและที่สำคัญนะพิมพ์มันควรจะเลี้ยงคนคนหนึ่งมาขึ้นมาให้อบอุ่นและไม่ไปทำลาย ครอบครัวคนอื่น
อืม
และถ้าพิมพ์ไม่หยุดนะวันนี้ พิมพ์เห็นใช่ไหมพี่โยงให้พิมพ์แล้วไง
ค่ะ
อืม
ว่าพิมพ์กำลังจะไปทำลายครอบครัวหนึ่งฝ่ายนั้นผู้หญิงกับกับเด็กที่ไม่ได้รู้ว่าพิมพ์เป็นใครแล้วเผลอๆวันหนึ่งพิมพ์ก็จะจุดไฟทำลายตัวเองอีกกับปมที่มันสามารถที่จะเลือกที่จะไม่ผูกได้ถ้าพิมพ์เลือกหยุดแล้วเดินออกมาในวันนี้ที่หนูบอกว่าวันหนึ่งจะมีลูกกับเขาแต่ก็ไม่ได้อยากให้เขามายุ่งด้วยวันนั้นนะพิมพ์ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำคือคือสุดท้ายคือมันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่พี่ก็ทำนายที่พิมพ์ไม่ได้อีกว่าผู้ชายจะอยากมายุ่งกับลูกหรือไม่อยาก
อืม อืม
พี่เลยรู้สึกว่าทำไมพิมพ์ถึงเอาตัวเองไปพัวพันกับอะไรที่เละเทะแบบนี้ในเมื่อในวัยนี้พิมพ์สามารถเริ่มใหม่แล้วก็เริ่มได้ดีถ้าพิมพ์เชื่อว่ามันมีทางเดินที่ดีมันมีคนที่ดีพี่ไม่เข้าใจอะค่ะพิมพ์
ค่ะ
อืม
งั้นหนูขอพูดนิดนึงนะคะพี่ลูกกอล์ฟค่ะหนูวันหนูหนูโอเคมากเลยเพราะว่าปกติเนี่ยในมุมมองเนี่ยหนูก็จะคุยกับแค่เพื่อนแล้วหนูไม่ได้มีโอกาสคุยกับคนที่บ้านเลยเพราะว่า
อ่ะ ครับ
หนูรู้ว่าเขาไม่โอเคแน่ๆแต่หนูมาฟังพี่แล้วหนูรู้สึกว่าพี่พูดมาคำหนึ่งว่าแล้วลูกเขาแล้วภรรยาเขาหนูหนูมองมาที่ลูกเขาหนูรู้สึกว่าหนูคิดว่าถ้าหนูรักลูกเขามันโอเคแล้วมันจบแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่หนูหนูหนูมองแล้วค่ะว่า
อืม
หนูพี่มาเตือนสติสติหนูว่าจริงสิถ้ามันมีฉันคือเขาต้องมีปัญหาแน่ๆเออหนูหนูถึง
อืม
เนี่ยค่ะเนี่ย purpose ของหนูก็คือหนูโทรมาเพราะว่ามันเนี่ยแหละค่ะ
หนู หนูอยากมีหนูดีแล้วพิมพ์หนูอยากมีคนแบบพวกพี่อยู่ในชีวิตแหละแต่มันไม่มีไง
ดีแล้วได้ อืม รอบข้างไม่มีคนแบบนี้ไงหนู
อ่ะโอเคไม่เป็นไรวันนี้จะเป็นคนรอบข้างให้ถือว่าดีใจที่ได้คุยกันแล้วก็มันจะเกิดผลยังไงพี่ไม่รู้แต่วันนี้ที่ดีใจที่ได้คุยกันจบพี่ขอส่งต่อให้กับอีกสองคนอยากคุยกับใครคะ
พี่ต้นหอมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะขอพี่พี่เจมก่อนได้ไหม
พี่พี่เจมส์พี่เจมส์ก่อนก็ได้อ่ะ
ได้ได้ได้
อืม
พี่เจมส์ก่อน
ต่อยอดจากคุณลูกกอล์ฟละกันนะครับน้องพิมพ์พี่มองถึงขั้นแบบอ่ะพี่ก็เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเนอะแล้วก็กลายเป็นการการมีครอบครัวเนี่ยอย่างที่หนู
ค่ะ
วาดฝันไว้ในจินตนาการของหนูกับความเป็นจริงเนี่ยพี่ว่ามันมันไม่น่าจะเหมือนกันถ้าลูกพิมพ์โตไปนะอันที่พี่ถามหยาบหยาบข้ามๆเลยนะ
อืม
เขาถามว่าทำไมแม่ใช้ชีวิตแบบนี้ทำไมชีวิตของหนูไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นเลย พิมพ์มีคำตอบให้เขาไหม
คำตอบเนี่ยพี่อาจจะตอบลูกไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้ามันถึงในจุดที่ที่พิมพ์เป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย
อืม
พิมพ์คิดว่าพิมพ์ตั้งใจเลี้ยงเขาอะค่ะพิมพ์จะเอาอย่างอื่นทดแทนเขาดีกว่าเพราะว่าตัวหนูเองอะก็ไม่ได้ถูกเลี้ยงมาแบบสมบูรณ์เหมือนกันแต่หนู
ครับ
อืมอืม
ก็มีความรู้สึกว่าคนรอบข้างหนูปู่ย่าตายายครอบครัวญาติอะเขาเติมเต็มให้หนูจนหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ขาดแม่
อืม
เลยอะค่ะ
อืมความสมบูรณ์เนี่ยมันมันอยู่ที่ความรู้สึกของแต่ละคนพิมพ์พี่เชื่อเลยว่าทุกคนไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบหรอกแต่ครอบครัว
ใช่ ค่ะ
มันจะทำให้เรารู้สึกสมบูรณ์พิมพ์ ทุกครั้งที่เราเจ็บปวดเราจะไปหาคนที่เรารักที่สุด ทุกครั้งที่เราอ่อนแอเราก็จะกลับไปหาคนที่เราเชื่อมั่นเขาที่สุด พี่ขอชื่นชมพิมพ์อย่างหนึ่งนะ บางคนมีเรื่องแบบนี้ไว้ในใจ แต่ไม่กล้าพูดออกไปเพราะรู้สึกว่า ไม่มีใคร support คำตอบกูหรอก
อืม
เพราะสิ่งที่กูคิดเนี่ยกูรู้อยู่แล้วว่ามันสิ่งที่ผิด
อืม
แต่มันต้องมีคนใช้ชีวิตแบบนี้แล้วรอดแหละมันต้องมีคนคิดอืม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยหนูเคยเห็นครอบครัวเขาไหมเคยเห็นรูปเคยไปเช็คในออนไลน์อะไรไหม
เอ่อตอนแรก ดูค่ะแต่ว่าหลังๆก็คือตัดปัญหาคือไม่ดู
ตอนดูแล้วรู้สึกยังไงลูกครั้งแรกเลยอะที่อยากรู้ว่าเขามีบ้านอะไรยังไงครอบครัวอะไรยังไงเมียเขาหน้าตาแบบไหนลูกเขาเป็นยังไง
ความรู้สึกมันคือไม่รู้ว่ามันรู้สึกอะไรแต่ว่ารู้สึกแบบทำไมไม่เป็นเราบ้างที่ได้อยู่แบบนั้นอะไรแบบเนี้ยไม่ได้คิดว่าจะแย่งนะคะ
ครับ
ค่ะคือแบบ
อยากมีแบบนั้นบ้าง
หรือแบบเออแล้วแบบแล้วเหมือนประมาณว่า
หึง
ยิ่งทำให้รู้สึกว่าแบบยิ่งเขามาเป็นอย่างเงี้ยกับเราอ่ะยิ่งรู้สึกว่าความรักทำไมมันถึงมัน ทำไมผู้ชายทำไมถึงไม่ค่อยมีความซื่อสัตย์เลย
อืม
กับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่ครอบครัวก็ทำไมดูอบอุ่นจะตายภรรยาก็ดีลูกก็น่ารักทำไมถึงต้องมามามีพิมพ์เพิ่มอีกเพื่ออะไรอะไรแบบเนี้ยค่ะรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกัน
อืม
อืม
อ่ะมา
เออประมาณ
อ่ะเดี๋ยวไปที่
ที่พี่หอมเลย
นั้นนะคะ
พี่หอมพี่หอมอ่ะ
ทำไมถึงรู้สึกอย่างนี้ทำไมผู้ชายยังต้องมามีคนอื่นอีกเพราะโลกมีผู้หญิงอย่างพิมพ์ไงคะฉะนั้นรณรงค์ให้ผู้หญิงอย่างพิมพ์ลดลงดีไหมคะเอาละค่ะยี่สิบ
ค่ะพี่หอม เริ่มจากพิมพ์
อ่าโอเคโอเคพิมพ์วัยยี่สิบพี่คิดอย่างพิมพ์เลยค่ะพิมพ์มีเพื่อนค่ะพี่เคยคิดอย่างนี้เลยค่ะเพราะว่าในวันที่เราผิดหวังเรื่องความรักมากๆแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
จุดที่อยู่เนี่ยการเป็นที่หนึ่งไม่ไม่ดีเลยว่ะ อยู่แบบที่สองไม่คาดหวังแล้วสบายใจกว่าคิดอย่างนี้ค่ะ
ใช่ อืม
แต่ถ้าวันนั้นพี่คิดเหมือนพิมพ์ วันนี้พี่ไม่ได้เดินมาถึงจุดที่ไกลขนาดนี้หรอกค่ะ ทำไมพิมพ์ถึงคิดได้แค่นี้เพราะพิมพ์อายุยี่สิบไงคะ
อืม
ประสบการณ์หรือชั่วโมงบินของพิมพ์อ่ะน้อยมาก
อืม
แล้วพิมพ์คบกับผู้ชายคนนี้ยังไม่ถึงปีเลย มีลูกกับเขาแล้วทำไมถึงจะเลิกกับเขาล่ะคะในความตั้งใจแรกเพราะอะไร
เพราะที่ที่ที่พิมพ์เล่าไปว่าพิมพ์ไม่ค่อยมีความรักกับผู้ชายอะค่ะไม่ไม่ค่อยรู้สึกว่า
อือฮึ
คือพิมพ์จะรังเกียจมากแบบถ้าสมมติผู้ชายมาจีบเยอะนะคะแต่แบบ
อืม
stop ที่แบบสมมติขนขาเล็บดำอะไรคือพิมพ์ไม่เอาเลยอะ
อืม
อ้าวแต่เราก็เลือกคนนี้นี่แต่เราก็
แต่แต่คนเนี้ย ใช่พิมพ์รู้สึกว่าคนเนี้ยมันมันใช่ไง
ใช่แล้ว
ตอนณตอนนั้นนะอ่า
แล้วตอนนี้เรารักเขาใช่ไหม
ใช่ใช่มันเหมือนแบบพิมพ์ใช้ความรักนำทางไปด้วยแล้วมันเป็นความรักผิดๆนะคะพี่
ค่ะแต่แต่พี่งงว่าก็ในเมื่อรักเขาแล้วถ้าเขายอมมีลูกด้วยจะเลิกกับเขาทำไมในเมื่อ happy กับการเป็นเมียน้อย
อ๋อคือหมายความว่าถ้าสมมติในอนาคตเนี่ยเขาไม่ไม่โอเคที่จะมีเราแล้วเพราะ
อืม
เรามันก็แค่เมียน้อยอย่างเงี้ยเราไม่คาดหวังคือเราพร้อมให้เขาไปเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
สุดท้ายปลายทางก็คือเลิกกันการเป็นเมียหลวงแล้วถ้าวันหนึ่งผัวมีเมียน้อยเราก็เลิกกันปลายทางเป็นไปได้ที่จะเลิกกับใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วแต่เลิกยังไงให้มีศักดิ์ศรีเราเลิกกับคนนี้เพราะว่าอ๋อเพราะว่าเราเป็นเมียน้อยเขาค่ะเราเลยเลิกแต่ถ้าผัวเรามีเมียน้อยเนี่ยแล้วเลิกกับเราอ่ะเราไม่มีศักดิ์ศรีกว่าหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะพี่พี่ต้นหอมแต่
ใช่ไหม เออ
ใช่แต่แต่พิมพ์มันติดตรงที่
ติดตรงไหนรู้ไหมคะพิมพ์
เขาไม่ใช่อืม
ติดตรงที่เห็นแก่ตัวการเห็นแก่ตัวทำให้เรามีความสุขทั้งนั้นล่ะค่ะมันจึงมีเรื่องของการยับยั้งชั่งใจเกิดขึ้นมันจึงมีเงื่อนไขของศีลธรรมเกิดขึ้นคนรอบข้างพิมพ์เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแต่พิมพ์ไม่จำเป็นต้องเป็นคนไม่ดีเหมือนคนรอบข้างค่ะอ่ะยกตัวอย่างอย่างบ้านพี่เนี่ยเป็นบ้านบ้านข้าราชการลูกเกิดมาต้องเป็นครูพยาบาลทนายความเป็นอะไรที่อย่างเงี้ยพี่อยากเป็นดาราตั้งแต่เด็กเลยค่ะแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเขาไม่ใช่ชีวิตพี่แล้วพี่ไม่ใช่เขาฉะนั้นชีวิตเราเราเลือกเองอย่าอ้างว่าคนรอบข้างไม่ดีตัวอย่างไม่ดีมีตัวอย่างที่ดีก็มีค่ะแต่พิมพ์เลือกหยิบตัวอย่างที่ไม่ดีมาเป็นไอดอลหรือเส้นทางของพิมพ์เอง
อืม
อืม
แล้วก็ยี่สิบอายุยังน้อยเกินไปที่จะตัดสินที่มีลูกมีลูกกับเขาคนนี้บอกเลยว่าชิบหายเราใช้ความรู้สึกเรารักลูกแต่เราไม่ได้คิดถึงความรู้สึกลูกเลยว่าถ้าลูกรู้ความจริงว่าสถานการณ์แม่เนี่ยมีเขามาเพราะความเห็นแก่ตัวลูกจะรู้สึกยังไง
อืม
จะเป็นแม่เหรอคะพิมพ์มีความพร้อมแค่ไหนในวัยยี่สิบยังไม่พร้อมหรอกค่ะการเป็นแม่มันยากมากเราควรเป็นแม่ที่ดีที่สุดและเราควรเป็นแม่ที่ลูกภูมิใจที่สุดค่ะวันนี้พิมพ์ยังทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้อย่าเพิ่งคิดมีลูกค่ะพิมพ์แค่เหงาแค่ในชีวิตตั้งเป้าว่าจะมีเด็กสักคนหนึ่งโตกว่านี้หน่อยอายุเยอะกว่านี้หน่อยเจอประสบการณ์มากกว่านี้หน่อยแล้วค่อยกลับมาคิดเรื่องลูกค่ะลูกเลี้ยงยากมากค่ะ
ขีดเอาไว้ชัดมากเลย
ลูก
ตั้งแต่ฟังพิมพ์มาพี่ขีดเอาไว้แบบเนี้ยแล้วเป็นประโยคที่พี่ไฮไลท์เอาไว้ชัดมากว่า อย่าเพิ่งมีลูกนะพิมพ์อย่าเพิ่งมีลูกอย่าเพิ่งมีลูกไปใช้ชีวิตเป็นพิมพ์แล้วไปเรียนรู้ผิดถูกไปให้ฝึกสามัญสำนึกรู้สึกรู้จักผิดชอบชั่วดีก่อน
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ